สวัสดีค่ะทุกๆคน พบกับน้องไอแล้วเด้อค่ะกับช่องอายชนันจิดาสุรามานีค่ะ หรือว่าช่อง ไอ Channel นั่นเองนะคะ โคโนนาของฉัน ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้อายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องอายเด้อค่ะ สาวลำใบหมาดสาวบุรีรัมย์ เฮ็ดโคหนองนามือแรกค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ เป็นมื้อแรกที่อายเฮ็ดโคกหนองนาเด้อค่ะเด้อก็เริ่มขุดสระขุดคลองใส่ไก่แล้วล่ะค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้เนาะ เป็นรูปเป็นร่างเมื่อใดก็อายสิอัปเดตให้ทุกๆคนได้ชมได้ ดูกันต่อเนื่องเรื่อยๆนะ ในวันถัดไปเด้อค่ะเด้อ วันนี้ก็ขอกำลังใจจากแฟนคลับของตุ๊กตาอายหรือว่าน้องอาย สาวลำปลายมาศบุรีรัมย์ กะจังไหนก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ กะเป็นกำลังใจให้อายเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อายเด้อค่ะทุกๆคน มื้อนี้อายขอลาไปแล้ว เดี๋ยวอายสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเที่ยหนึงเด้อค่ะ ถึงหน้าแบ๊ว แต่ก็ออกแนวอินดี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย